ยายทองคำอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นคนชอบกาแฟมาก ตอนยังทำงานอยู่ดื่มวันละสามแก้ว แต่หลังเกษียณหมอบอกให้ลดเหลือวันละแก้ว ยายเลยเปลี่ยนสูตรใหม่ ชงกาแฟดำอ่อนๆ ใส่น้ำอุ่นเพิ่ม แล้วนั่งจิบกับกล้วยต้มตอนเช้า ตอนแรกคิดว่าคงไม่อร่อยเท่าเดิม แต่พอทำไปทุกวัน มันกลายเป็นเวลาสงบของใจ ยายพูดพลางยิ้ม แสงแดดอ่อนสะท้อนแว่นตา ตอนนี้ฉันไม่ได้อยากดื่มเยอะ เพราะฉันอยากอยู่ดื่มมันไปอีกนานๆ คำพูดของยายทองคำทำให้เข้าใจว่า สุขภาพหัวใจดีไม่ได้อยู่ที่การงดทุกอย่าง แต่อยู่ที่ความพอดีและการรู้ใจตัวเอง
ดื่มกาแฟวันละหนึ่งแก้วก็เพียงพอสำหรับผู้สูงอายุ หลีกเลี่ยงการดื่มช่วงบ่ายหรือเย็น เลือกกาแฟรสอ่อน ไม่หวานจัด ถ้ามีโรคหัวใจหรือความดันควรปรึกษาแพทย์ก่อน และที่สำคัญ จิบด้วยใจที่สุข ไม่รีบไม่เร่ง เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นจากใจที่สงบเสมอค่ะ
ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณอยากหยิบแก้วกาแฟมาจิบอย่างมีสติ อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้เรารู้ว่าคุณชอบเรื่องแบบนี้ กดติดตามช่องเกษมสุขยามเกษียณ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนวัยเดียวกันได้ฟัง เพราะบางครั้ง กาแฟดีๆ กับคำพูดอบอุ่น อาจต่ออายุหัวใจได้จริง ๆ ค่ะ